ทุกท่านคะเราจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศของพิธีเปิดในกิจกรรมแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
แอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนา ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณา ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ในวันนี้ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง ซึ่งประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนลำปาง และจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั้น มีศักยภาพ มีความโดดเด่นด้านการท่องเที่ยว เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับประเทศ และต่างประเทศ เนื่องจากมีสถานที่หรือแหล่งท่องเที่ยว ที่มีความหลากหลาย มีอัตลักษณ์ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ร้านค้า ร้านอาหาร บูติกรีสอร์ท และโฮมสเตย์ ที่มีความพร้อม และสามารถ รองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวในหลายรูปแบบ โดยจากข้อมูลเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง มีนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่เดินทางมาเยือน ถึงกว่า สิบสอง ล้านคน สร้างรายได้รวมจำนวนมากกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท ดังนั้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และเปิดฤดูการท่องเที่ยว ในภาคเหนือ โดยเฉพาะกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง จึงจัดงานแอ่วม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนา ได้รับการขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ และบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาครับขอกราบ
ขอบคุณท่านคณะกรรมการจัดงานแขกผู้มีเกียรติ สื่อมวลชนและผู้ร่วมงานนะครับแล้วก็ คุณมาลินี สุตังคานุนะครับผู้จัดการทั่วไป ส่งเสริมการขายนะครับ แล้วก็ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ท่านก็มาด้วยแล้วก็ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ท่านพัฒนาการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ก็เชิญชวนนะครับทุกท่านที่เดินไปเดินมาในวันนี้ผม รู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธาน เปิดงานแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทย วิถีล้านนาในวันนี้นะครับ จากการกล่าวรายงาน ผมขอแสดงความชื่นชมกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง โดยสำนักงานบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่ง การท่องเที่ยวในภาคเหนือมีศักยภาพในหลายด้าน ทำให้แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนและสร้างรายได้เพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้เกิดการขยายมูลค่าทางเศรษฐกิจ อันเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ อย่างไรก็ตามการส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีและขยายโอกาสในการประชาสัมพันธ์ เพื่อสร้างการรับรู้และเผยแพร่สินค้า และด้านบริการการท่องเที่ยว และบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วก็ผมขอเปิดงาน แอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับกิจกรรมแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
แอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาครับวันนี้ สิบเจ็ด พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ลานอีเวนต์ชั้นหนึ่งห้างสรรพสินค้า The Mall สาม รามคำแหงครับ
ศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ไม่ไหว ขอเยาะเย้ยทุกข์ยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับละลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน
และสำหรับใครที่พลาดในวันนี้เรายังมีอีก สาม วันด้วยกันค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับกิจกรรมแอ่วเหนือม่วนใจวิถีไทยวิถีล้านนาค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ